Fern แฟนหรือเฟรุนเธอคือศิษย์เอกของมหาจอมเวท frieren ในอนิเมะชื่อดัง frieren คำอธิษฐานในวันจากลาฮะแฟนนั้นเป็นนักเวทผู้ทรงพลังที่ขี้งอนและชอบกินของหวานเป็นที่สุด
ウルトラ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าทีมงาน iDentity V ปั้นโมเดลออกมาได้เหมือนอนิเมะมากๆเลยนั่นเอง
これにしましょう。
ใครที่อยากได้ skin นี้แล้วก็ต้องไปจุ่มกาชาลูกใหม่ล่าสุดเท่านั้น และเราก็ไม่รู้เลยว่ากาชาของ frieren นั้นจะกลับมาอีกหรือเปล่าฮะ เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ทุกคนได้ดูสัก สองสาม เกมครับ เพื่อๆจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะสุ่มหา skin นี้มาใช้ดีหรือเปล่าล่ะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละฮะ แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของแฟนครับ skin ใหม่ล่าสุดเอดาไซโคโรจิตนั่นเอง บางคนอาจจะเรียกว่าเฟรุนก็ได้ บางคนอาจจะเรียกว่า Fern ก็ได้ หรือจะเรียกว่าแฟนตามที่ทางด้านของตัวเกม iDentity V มีการแปลมาก็ได้เช่นเดียวกันครับ โอ้โอตึกตักแต่หัววานระหว่างเล่นดู skin กันไปด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ผมใส่ทางด้านของเครื่องประดับไม้กายสิทธิ์มาด้วยนะ ไม้ที่ติดข้างหลังเป็นเครื่องประดับสีฟ้านั่นเองฮะ ยาวๆตรงนี้ โอ้โห อาจจะต้องเล่นบ้านแยกว่ะทุกคน ตรงนี้ไม่มี basement นะครับ เจอกับอิตากวาพับมายื้อเวลากันไปก่อน โอ้น่าจะโดนที สวนกระแสไปหนึ่งที สวนกระแสไปหนึ่งที เรียบร้อยโดนไปหนึ่งดอก ไม่เป็นไรเราโดนสามดอกได้ กว่าเราจะล้มอีกนานไอ้น้อง โอ้โห แล้วเขาไม่พับไม้ด้วย เอ้ย เขาไม่พักไม้ด้วย โดดไปหนึ่งที วนยาวๆครับน้องๆ มาดูว่าเราจะยืนได้กี่เครื่อง เฮ้ยจะไฟวิวเอฟ โอ้โห ไฟวิวไม่ทัน กดไฟวิวไม่เคยทันเลย ใครแบบ มันมี trick ยังไงให้มันกดไฟวิวให้ทันวะทุกคน โอ้ย my god บิงเลยเหรอ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราบำบัดเรายังเหลืออยู่อีกติ่งหนึ่งนะ ดิ้น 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 โอ้โห ไม่น่าหลุดว่ะเก้าอี้อยู่ใกล้คาวบอยอยู่ไกลมาก เกมนี้ผมมาโซโล่ครับ มีฟาโรเลดี้ มีพิซเนอร์นะฮะ แล้วก็มีคาวบอยรวมถึงตัวของเราไซโคโรจิตฮะ นั่งเก้าอี้ไปแบบยาวๆ เครื่องเพิ่งเสร็จเครื่องเดียว โอ้โห พวกไล่พังไม้หมดแล้ว คาวบอยมาแล้ว ระวังนะเพื่อน แต่ว่าถ้าเกิดช่วยเราไม่มีไทยเนี่ย เรายังได้บำบัดนะ ต้องตีเราอีกสองรอบนะครับ เราถึงจะร่วงนะ ดึงมือก็ได้เพื่อน จัดไปพี่ชายในเจล บอกให้หน่อย สวยเพื่อน สองไม้ อิทาควาค่อนข้างจะแพ้ไม้แพ้แมสนะครับ ใครเจออิทาควาก็เล่นไม้ได้ เอาพับไม้ไปอีกหนึ่งทีเอาโดดไปดิผมไม่โดดเว้ยมันเคลียร์เว้ยมันเคลียร์เว้ยมาดิเล่นกับไม้โง่ๆเล่นกับไม้ง่อยๆโดดไปหนึ่งทีเอ้ยใจเย็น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 ผมบล็อกได้ทีนึงโอ้ไฟวิวไม่ได้ว่ะไฟวิวไม่ทันทุกคนงานเข้าแล้วจะร่วงอะดิไม้มาไม้ต้องมาก่อนเอาเว้ยเอด้านักจุกเว้ยเฮ้ยทุกคนโดดไปอีกหนึ่งดอกโดดไปอีกหนึ่งดอกมาดิไม่พังนี่วิ่งยาวอะรถไฟหนูซื้อตั๋วแล้วพี่ไปด้วยไปด้วยแบบเข้าไปเมื่อกี้เราเจอท่ออยู่ข้างล่างครับท่ออยู่ประตูเกราข้างหน้ามีอีกสองไม้โอ้นี่ผมยิงมาสามเครื่องอะนะเฮ้ยมันมีตัวปั่นสองเครื่องด้วยไงไอ้สองคนด้วยไงเครื่องมันเลยออกเร็วๆนิดนึงมามาดูจะยื้อได้นานขนาดไหน อีกสองไม้ตรงนี้อีกสองไม้ตรงนี้พับไปก่อนพับไปก่อนมาเด้ไม่พังไม้ที่ยาวรถไฟไปแล้ว โอ้ my god ไม่มีที่เล่นแล้วโอ้ไฟวิวไฟวิวอีกแปดวิไฟวิวไฟวิวก็ไฟวิวก่อนแอบไม่ทันแล้วทุกคนเรียบร้อยไฟวิวไม่ทัน cooldown มาไม่ทันนะดิดึงหน่อยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มดึงหน่อยโอ้ไอ้หนุ่มดึงหน่อยไอ้หนุ่มดึงหน่อยเครื่องเมื่อกี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องคาวบอยเห็นเมื่อกี้ฟาโรห์เขาติ๊กเครื่องไว้อยู่เครื่องสองเครื่องใกล้เสร็จนะเว้ยทำเป็นเล่นไปจะจุกห้าเครื่องได้นะแต่ว่าจะรอดไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งเหลือไฟวิวแค่อันเดียวเท่านั้นโอ้โหเพื่อนน่ายื้อเฟสให้เราหน่อยวะถ้าไม่ยื้อเฟสเครื่องมันจะไม่ทันโอ้โหเรียบร้อยโดนเก็บงานฟาโรเลดี้ฟาโรเลดี้ดึงช้าซะด้วยดึงช้าก็ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ถ้าเกิดไม่ดึงคือเราตุยถ้านายไม่ดึงคือเราตุยเออดึงดึงดึงโอเคสวยรถไฟจะไปโคราชตดดังพาดอ้าแม่งเอ้ยกดไฟวิ่งไม่ติดเรียบร้อยโบแล้วเครื่องจุดไม่ทันโอ้ my god แตกก่อนทุกคนเกมแรกเครื่องเตรียมแล้วจุดได้ไหมน่าจะจุดได้อยู่นะโอ้โหผมแตกว่ะโอ้โหอือโอ้โหจุดเครื่องพอดีตอนที่เราตุย Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง เพียงแค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้แล้ว แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย มาทุกคนเข้าสู่เกมที่สองโอ้โหยับบอกเลยว่ายับเยินเกมแรกนี่แบบโดนยับยับตัวอาราบูโจโอเคเขาเดินอะไรไหนวะเดินมาหรือเดินไปโอ้เดินไปเดินไปเดินไปเดี๋ยวเรากดเครื่องในบ้านใหญ่ครับเครื่องหลังบ้านล็อกนะผมยังไม่ได้เป่านกหวีดให้ใครเลยถ้าเป่านกหวีดเปลี่ยนไปด้วยนะทุกคนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเป่านกหวีดฮิวเพื่อนให้ดูนะครับ ถ้ามีโอกาสจะเป่านกหวีดฮิวเพื่อให้ดูแต่ว่าที่แน่ๆดู skin กันไปก่อนครับ skin นี้มีชื่อว่าแฟนครับตามคำแปลของไทยใน Identity V นะแต่จริงแล้วถ้าเกิดเป็นภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าเฟรุนนะครับผมถ้าเกิดเป็นชื่อภาษาอังกฤษจะเรียกว่าแฟเอ้ยจะเรียกว่า Fern ส่วนชื่อภาษาถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฝรั่งเศสนะจะอ่านว่าแฟนนั่นเองครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะเหมือนจะเป็นภาษาฝรั่งเศสครับ ไปกดไปเรื่อยๆ แล้วก็ดู skin กันไปด้วยครับ skin นี้สวยน่ารักฮะแม่สาวแก้มป่องขี้งอนใครที่เคยได้ดูอนิเมะ frieren มาแล้วก็น่าจะชื่นชอบทางด้านของตัวของแฟนอยู่เหมือนกันนั่นเองฮะ โอเคพิเทสโดนครับมาสโลว์เหมือนเดิมครับเกมนี้มีพรีเทสแบตเตอร์แล้วก็เดอะไมไอครับ กดเครื่องยาวๆมีตัวปั่นเร็วหนึ่งตัวครับไมไอ อย่าไปเครื่องเราได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ก็ถือซะว่าไม่ได้จุกจากเหมือนเกมเมื่อกี้ก็ได้ดู skin ไง <laughs> ส่วนทางด้านของไม้คทาข้างหลังนะครับรวมไม้กายสิทธิ์เนี่ยเป็นเครื่องประดับครับย้ำอีกหนึ่งรอบนะถ้าเกิดไม่ใส่เครื่องประดับมาจะไม่มีไม้คทาหรือไม้เท้าด้านหลังนะฮะ ไปเสร็จเครื่องที่สอง สวยงามไปเดี๋ยวเราไปเก็บเครื่องหลังบ้านต่อครับ เกมนี้ดูท่าน่าจะไม่ได้โดนไล่แบตเตอร์ไม่รู้ว่าจะซับได้ไหมโอ้โหแบตเตอร์อยู่ใกล้ ได้อยู่นะโอเคแบตเตอร์เล่นโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมจะปิดปิดปิดให้ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวปิดปิดปิดให้ ตอนนี้ปั่นเครื่องไปก่อนดู skin ไปด้วยทุกคน เออคนที่ดูอนิเมะ frieren มาแล้วเนี่ยผมถามหน่อยนะ ชอบตัวละครไหนมากที่สุดใน frieren อ่าลองตอบกันมาดูนะฮะ จะฮิวเพื่อนได้ไหมอ่ะ เอ้าเมาส์หาย เมาส์หายเมาส์หาย โอเคสวยแบตเตอร์ เติมเลือดไปก่อนนี่ถ้าเป่านกหวีดจะเป็นแบบว่ารูปไปที่กำไลที่สตาร์คซื้อให้ตามเนื้อเรื่องนะ ก็น่ารักดีนะเอออิงกับอนิเมะมาค่อนข้างดีเลยครับ ฮิวแบตเตอร์เรียบร้อยแบตเตอร์ซับต่อไปเลยเพื่อนเดี๋ยวถ้าเกิดเจ็บอีกเดี๋ยวเรา เป่าให้อีกไม่มีปัญหา เปิดเครื่องไปยาวๆครับโอ้เจ็บอีกหนึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป่าให้ได้รอแป๊บนะ cooldown เราพร้อม จุ่มเข้าไปโอเคตาบอดอ๋อ อันนั้นคือแบตเตอร์ แปลว่า โอ้โหเรียบร้อยว่ะผมอาจจะต้องไปช่วยว่ะทุกคน ผมอาจจะต้องไปช่วยว่ะ เครื่องอะสองเครื่องอะมันได้เยอะแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าเขาล้มสองมันจะไม่มีคนช่วยนี่แหละตาบอดได้อยู่ station หนึ่ง มาแล้วเดี๋ยวเราเข้าให้ โอ้ยตาบอดอยู่ตรงนู้นเหรอ ตาบอด ตาบอดจะเข้าจริงเหรอ ถ้าเกิดตาบอดเข้าเราต้องไปปั่นว่ะทุกคน แต่คือตาบอดเข้ามันก็ถูกนะเพราะเขาใกล้กว่าเรานะครับ แต่เครื่องตาบอดผมไม่แน่ใจว่าเตรียมแค่ไหน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมปิดปิดปิดให้ มา พ่ออยู่หลังบ้านใหญ่ แบตเตอร์ลุก จริงๆเป่าได้นะ เอาเลยจะได้ไปซับต่อ ดูท่าท่าฮิวเพื่อจากระยะไกลครับรูปไปที่กำไลดอกบัวใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดดอกบัวหรือดอกอะไรวะ <laughs> จำจำไม่ได้ละดอกอะไรสักอย่างสักดอกหนึ่ง มาเรากดเครื่องไปเราเจ็บไม่เป็นไรเดี๋ยวจุดเครื่องเราก็ลุกได้ <coughs> เขาไล่อยู่ station หนึ่ง โอเคร่วงครับผมไม่ช่วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยตาบอดกดเครื่อง โอ้โหแล้วเครื่องสามเครื่องเรียงอยู่ฝั่งนู้น ไปยาวๆเราเจ็บอยู่หนึ่งถ้าเกิดเขาไล่เราเราก็โดนได้เหมือนกันนะแต่ว่าผมว่าเครื่องมันน่าจะได้เยอะละ มาไหม อุ้ยมาว่ะ มาว่ะมาว่ะมาจริงมาจัง มาจริงมาจังแล้วผมส่งข้อความผิดด้วยอ่า station สองปิดไฟแล้ว เดี๋ยวเรายื้อให้ อ่ามีอ๋อเขาไปเอาตาบอดเหรอ เครื่องแปดสิบเอ็ดครับเดี๋ยวต้องไปช่วยตาบอดกดไม่แน่ใจว่าจะ ทันหรือเปล่าวะ ตาบอดฉีกยาวอยู่นะ ผมกดได้ผมกดได้ผมกดได้ตาบอดอย่าอย่าเดินกลับมา อย่าเพิ่งเดินกลับมา bro เดี๋ยวผมกดเอง โอ้โหแล้วมีปิปเปอร์โอ้โหแม่งเครื่องช้า ปิปเปอร์มันทำให้เครื่องช้าเอาแล้วไง เอาแล้วไงทันไหมไม่รู้ผมฝืนผมจะฝืนผมจะฝืนผมจะฝืนอีกนิดนึงอ่า ถึงแล้วช็อก แม่งเอ้ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตาบอดยาเดี๋ยวล้ม ตาบอดยาเดี๋ยวล้มตาบอดเออตาบอดยาเดี๋ยวล้ม เพื่อนจุดหน่อยโอเคสวย เปิดประตูสิครับท่านผู้ชมมาเพื่อนอ้าว มาทุกคนเข้าสู่เกมที่สาม เกมที่สองฮันเตอร์ยอมแพ้ครับ เขาเลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเอาด่านนี้อีกรอบหนึ่ง <laughs> เอาด่านนี้อีกรอบหนึ่ง มาก่อนเครื่องครับเพื่อนๆน่าจะได้เห็นแอนิเมชันหลายๆอย่างนะทั้งการจุกการนั่งเก้าอี้การฮิวเพื่อจากระยะไกลอะไรเงี้ยของตัว Fern นะครับจะลงต้องลงน้องๆถามว่าตกลงจะเรียกมันว่าอะไรแน่เดี๋ยว Fern บ้างเดี๋ยวเฟรุนบ้างเดี๋ยวแฟนบ้างเอาเป็นว่าตัวเดียวกันแล้วกันนะทุกคน เอาเป็นว่าตัวเดียวกันแล้วก็เหมือนเดิมครับเสียงผมจะยังคงก้องๆอยู่นะน่าจะเป็นประมาณสัก สี่ห้า วันนะครับ ผมย้ายโต๊ะทำงานมาไว้อีกห้องหนึ่งนะครับมันไม่มีที่ซับเสียงนะเสียงจะก้องนิดนึง มาเรากดเครื่องกันไป ยาวๆเกมนี้มีเซียมีเอดาตัวเรานะครับมีด็อกเตอร์นะครับมี Patient นะครับ Patient ผู้ป่วยรู้สึกว่าเขาจะใช้เป็น skin สตาร์คด้วยนะเดี๋ยวผมจะไล่ทำ skin ไปเรื่อยๆครับมีน้องๆหลายคนขอฮิมเมลมานะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ช็อตสวยๆเดี๋ยวทำไว้ให้นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะ เจอกับเกอิชามาครับ เกอิชาวันนี้มันเป็นอะไรวะผมโดนไล่บ่อยหลายเกมละ โดด สวย วนลายเดิม อ่าเซียเจ็ดสิบเอ็ด Patient หกสิบเจ็ดด็อกเตอร์สิบแปดเปอร์เซ็นต์เครื่องเราก็ประมาณห้าสิบโอ้ ต้องจ่ายไฟวิวอ่ะถ้าไม่ไฟวิวคือไม่ทันนะจังหวะเนี้ย ฟิวไป เอ้ยมีคนบิงว่ะมีคนบิงว่ะทุกคนเอ้ยหนึ่งทีมาดิ ขอผ่านนะนะเสีย จ่องนกเราหน่อยได้ไหม เจียจ่องนกเราหน่อยไหมเราอยากได้นกเธอเหลือเกิน ฉันอยากได้นกเธอเหลือเกิน ใจเย็นเลยน้อง ใจเย็นๆอันนั้นนั่นแน่ไอ้นี่มันชอบดัก ไอ้นี่มันชอบดักพับไม้ไปหนึ่งทีเขาพิงไปแล้วสบายทุกคน วนไปเฮ้ย มีปลาผีเสื้อมันเนบมันไม่พุ่งด้วย มันไม่พุ่งด้วยตีสายเอามาทางนี้ ไม่โดน พุ่งไหมเอาโดดกลับโอ้โหแม่งเธอแล้ว โอ้ยแม่งคิดว่าทัน ผมคิดว่าทันทุกคน My God แม่งไม่ทันเฉยโดนเธอเลอช็อก จะรู้อ่ะเบิร์ด โอ้ยด็อกเตอร์ โอ้มันวางว่ะ ถ้าเกิดอุ้มหลุดนะเดี๋ยวเราคาน ถ้าอุ้มหลุดนะอุ้มหลุดนะ ยังไง ยังไงเซ กระดึบ มีด็อกเตอร์ standby ใกล้ๆแต่ว่าเพื่อจะเข้าได้ไหมนี่แหละอีกอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราต้องโคบเก้าเก้าไว้ก่อน อะไรอะไรเกชาไอ้เกชานี้สวยเนอะมัน skin อะไรนะทุกคนจำชื่อ skin ไม่ได้จำอะไรไม่เคยได้ <laughs> จำอะไรแม่งไม่เคยได้สักอย่าง เก้าเก้าแล้วเพื่อน กระดึบ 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 กระดึบมาแล้ว มิสเตอร์สตาร์กอยู่ด้านหลังสตาร์กเรายังไม่ได้รีวิวนะครับอย่าไปดูมันเยอะนะไอ้ skin สตาร์กเดี๋ยวรอเรารีวิวก่อน <laughs> รอเรารีวิวก่อนเดี๋ยวค่อยดูชัดๆนะครับ ไปกระดึบ กระดึบ เอาวะหมอไม่เข้าวะสตาร์คเข้าวะสตาร์คไม่ต้องเข้าอยู่แล้วมันคือคู่รักของเราไอ้โอ้โหแม่งไม่รอด จะเรียกว่าคู่รักไหมเขาแบบ แอบแบบแอบกิ๊กกันไหม <laughs> สตาร์คกับเฟรุน ครบต่อ โอ้ยไปก่อนก็ได้เพื่อนไม่ต้องรีบ เอาเครื่องก่อนไหมเครื่องเราอ่ะไม่แน่ใจว่ามีคนซ้ำแล้วหรือยังนะครับโอเคเขาอุ้ม มาเด้ ตรงนี้มีเก้าอี้เหรอ ตรงนี้มีเอาแล้ว มันเป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำหรือเปล่ามันไปล่อคนแบบว่าให้มามาเชือดหรือเปล่าเอาเราเป็นเหยื่อเหรอ โอ้โหนี่มันร้ายว่ะสี่เครื่องนะคุณจมปักกับผมอยู่สี่เครื่องนะคุณจะจมปักผมห้าเครื่องเลยเหรอคุณเกชา <laughs> คุณโกรธอะไรผมหรือเปล่าผมถามคุณแค่นี้อุ้ยเพื่อจุดวิ่งไปแล้วไก่บูไปเลยมีคนมองนกมีคนมองนกฟิว ตีมาก็โดนนกดิครับมีสองไม้เล่นได้ตรงนี้ มาเลย มาเลยมองหน้าไว้ก่อนมองหน้าไว้ก่อน จึ๊ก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 มันไม่ปล่อยเราแน่ทุกคน มันไม่ปล่อยเรานี่เอาสตาร์คโอ้สตาร์ค ไม่มาให้เราแบบวิ่งโหยหาความรักความเมตตาหน่อยเหรอโอ้ my god ไฟวิวแม่งไม่เคยจะทัน กดไฟวิวแม่งไม่เคยจะทันสักที ไม่รู้มันเป็นอะไร โอ้ my goodness อ้าวอีกแล้วมันทรมานเราอีกแล้วทุกคน เพื่อนทำไม ทำไมอ้าวแม่งออกกันหมดเลยแล้วกูจะออกยังไงล่ะโบ เฮ้เพื่อนโบนายออกกันหมดแล้วฉันจะออกยังไง เอาเอาง่ายๆนะโกรธอะไรก่อน เราโกรธอะไรก่อนฮะเราเคืองอะไร หืม เราเคืองอะไรหืม เดี๋ยวผมหามุมลุกก่อนผมมีไฟวิวอยู่ทุกคน ผมมีไฟวิวอยู่ แล้วผมจะเล่นยังไงผมไม่มีที่เล่นแล้ว ใจร้าย ออกก็ได้วะไปเล่นแล้ว ออกก็ได้ไปเล่นแล้วเกชาใจร้ายวะเอาละครับทุกคนนี่ก็คือ skin ของแฟนหรือเฟรุ่นหรือว่า Fern ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนั่นเองครับ